คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราตรวจสอบกันต่อสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะวันแรกของการหยุดยาวช่วงสงกรานต์เนี่ยก็ยังมีหลายครอบครัวที่ยังเดินทางไม่ถึงภูมิลำเนานะคะเพราะว่าเช้านี้รถยังหนาแน่นเลยค่ะเราจะไปตรวจสอบสภาพการจราจรล่าสุดกับคุณจิราพรคำพาพันธ์นะคะรายงานสดจากอำเภอปากช่องค่ะเชิญค่ะคุณจิราพรค่ะ
ค่ะผู้ประกาศทั้ง 3 ท่านคะวันนี้เป็นวันแรกของวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะจุดนี้เป็นจุดที่ทีมข่าวมาสังเกตการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละค่ะรถจะหนาแน่นมากช่วงของอำเภอมวกเหล็กต่อเนื่องไปยังอำเภอปากช่องเช้านี้ที่เรามาสังเกตการณ์นะคะเรายังเห็นรถยนต์ส่วนบุคคลหลายคันเลยทีเดียวค่ะยังคงนิ่งอยู่บนถนนอยู่นะคะแล้วก็ตามจุดพักรถต่างๆรถยังคงหนาแน่นนั่นแสดงให้เห็นนะคะว่าหลายคนหลายครอบครัวยังเดินทางกลับไม่ถึงภูมิลำเนาตรวจสอบสภาพการจราจรสดๆกันนิดนึงกันก่อนค่ะคุณผู้ชมเผื่อใครอยากจะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเช้ามืดวันนี้สภาพการจราจรจุดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะนี่เป็นสภาพการจราจรช่วงของอำเภอมวกเหล็กต่อเนื่องอำเภอปากช่องนะคะปริมาณรถน่ะเริ่มมากเริ่มหนาแน่นกันตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้านี้จะบางตาลงมานิดนึงค่ะแต่ว่าจุดนี้เป็นช่วงชะลอขึ้นเนินเขาค่ะคุณผู้ชมรถก็จะค่อยๆขับมาเรื่อยๆนะคะจุดนี้ยังสามารถทำความเร็วได้ประมาณที่ 40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะหลังพ้นจุดนี้ไปนะคะก็จะมีช่วงของกลางดงนี่แหละค่ะที่รถมีการชะลอตัวสะสมอยู่ส่วนตามจุดพักรถต่างๆที่เราไปสังเกตการเมื่อเช้าที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะคะก็ยังมีคนใช้บริการตามรถตามที่พักน้ำมันอยู่ค่ะเพื่อที่จะไปแวะพักผ่อนกันก่อนเนื่องจากว่าใช้เวลาสะสมในการเดินทางกลับภูมิลำเนาค่อนข้างเป็นเวลานานนะคะขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันไปสำรวจสภาพการจราจรตั้งแต่เมื่อวานนี้สภาพอากาศร้อนมากแล้วค่ะแม้ว่าวันนี้จะอยู่ในช่วงประมาณ 6:30 นนะคะตอนนี้แสงแดดที่ร้อนอบอ้าวค่ะทำให้หลายคนมีการปรับตัวนะคะอย่างเป็นรถกระบะค่ะเขาเลือกเวลาในการเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครกันช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะบางคนบอกนะคะว่ามีแค่เสื้อตัวเดียวของผู้ชมในการที่จะบังแดดแต่ก็ทำเพราะว่าคิดถึงบ้านแล้วก็สิ่งของที่นำกลับบ้านส่วนใหญ่เป็นของฝากและที่ไม่ลืมมีการ request มีการขอมานะคะจากทางบ้านส่วนใหญ่จะเป็นพัดลมค่ะดิฉันไปเจอครอบครัวนี้ค่ะเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะแต่พวกเขาบอกนะคะว่าแม้ว่าปีนี้จะเดินทางกลับบ้านค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของโควิด -19 แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยค่ะดังนั้นแม้ว่าจะนั่งท้ายกระบะมาแบบนี้หลายคนก็บอกว่าต้องมีการจับยึดอย่างดีนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตกหล่นระหว่างทางหรือว่าเวลาเบรกกระทันหันเนื่องจากว่ารถเวลาที่จะเดินทางไกลแบบนี้ค่ะหรือว่าใช้ความเร็วเวลามีการเบรกกระทันหันก็อาจจะทำให้คนทั้งท้ายกระบะหลังตกรถได้ไปฟังเสียงของชาวบ้านกันค่ะว่าในช่วงสงกรานต์นี้แม้อากาศจะร้อนขนาดไหนอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจกลับบ้านกันค่ะ
ก็ไปหาพ่อหาแม่ด้วยเนาะ อันมันปีนึงก็ไปเทื่อนึงสองเทื่อนะก็ขึ้นฮอดคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้าน
แล้วมันหอนยังสีไอเอายังบังแดดบังหนามาจ้ะ ไม่แต่เสือนี่บ่
นี่แหละเสือนี่แหละก็ผูกไว้ก็ต้องนี่กับท่านนี่อย่างนึง บังนี่แน่บังนี่แน่สำนั่นแหละครับครับ
นั่นก็เป็นบรรยากาศที่เราไปสำรวจมาชีวิตผู้คนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาลำบากค่ะผู้ประกาศทั้ง3ท่านคะสภาพอากาศที่ร้อนจะรถก็ติดแล้วก็วันนี้อย่างที่เราบอกว่าเป็นวันแรกของวันหยุดยาวสงกรานต์แล้วหลายครอบครัวยังเดินทางกลับไม่ถึงภูมิลำเนาเราก็ขอเอาใจช่วยนะคะให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพส่วนทั้ง3ท่านหากจะเดินทางมาท่องเที่ยวภาคอีสานมีหลายจุดเลยทีเดียวค่ะที่เชิญชวนอยากจะให้มาท่องเที่ยวกันใกล้ๆนี้จังหวัดนครราชสีมาก็มีการจัดงานเทศกาลสงกรานต์นะคะส่วนดิฉันทีมข่าวไทย PBS เรามีเป้าหมายจะไปงานสงกรานต์ของงานช้างกันค่ะที่จังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะว่างานช้างที่จังหวัดสุรินทร์นั้นจะคึกคักในวันสงกรานต์มากน้อยขนาดไหนเชิญชมในช่วงข่าวถัดไปค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณจิราพรค่ะแหมสด